ครับผมเพื่อนๆครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกและหัดทำเกษตรยามว่างนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ หลังจากที่เราเอาหอยปังนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่นแหละนะครับ เอามาปล่อยลงในบ่อ ปลาหมอนะครับ เห็นบ่ล่ะบ่ว่าสิไปว่าหมอปลาแล้วพี่น้องบ่แม่นปลาหมอครับ นะครับเอาหอยปังมาปล่อยลงปลาหมอนะครับ1คืนผ่านไปผลจะเป็นอย่างไร จะรอดกี่ตัวจะตายกี่ตัวนะครับ เนื่องจากน้ำที่เราเคยใช้เป็นน้ำประปา ตอนนี้มาเจอน้ำบาดาลผลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พร้อมกับคลิปนี้เราจะทำการ ปรับเปลี่ยนชนิดอาหารนะครับของ ปลาหมอนะครับ เพราะว่าเอามาเลี้ยงจะครบอาทิตย์แล้วราวๆ5วัน6วันแล้วนะครับ จะเริ่มทำการเปลี่ยนชนิดอาหารนะครับเพื่อนๆโดยการนำเอาอาหาร ปลาดุกเล็กมาแช่น้ำก่อนนะครับเพื่อนๆแช่น้ำให้พุให้พองก่อน แล้วก็ โยนลงไปเลยนะครับเพื่อนๆเขาก็จะออกมากินอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ตัวใหญ่ก็ คำละเม็ดเลยล่ะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นตัวน้อยๆตัวเล็กๆเขาก็อาจจะเลียๆนะครับเลียๆหรือว่ากัดครึ่งนึงก่อนนะครับ เพราะว่าเขากัดได้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นในส่วนของ อาหารเราแช่มาแล้วมันพุมันพองอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆพร้อมที่จะเปื่อยพร้อมที่จะละลายอยู่แล้ว นะครับ อันนั้นก็ ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะกินได้นะครับเพื่อนๆ เอานะครับ เดี๋ยวเราวนมาดูในส่วนของหอยเห็นไหมเพื่อนๆ หอยลอยคลออยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆลงน้ำไปแล้วลอยคลออยู่นะครับ นั่นหมายความว่าเขายัง ปรับตัวไม่ได้เต็ม 100% นะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ดูหอยแล้วนะครับไม่มีการตายนะครับ ไม่มีการตายเกิดขึ้นเราก็มาดูในส่วนของ ปลาหมอกินอาหารกันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ปลาหมอที่เอามาปล่อยตอนนี้ 5-6 วันแล้วนะครับเพื่อนๆไม่มีการตายแม้แต่ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆไม่มีการตายแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ปลาหมอ300ตัวไม่ตายสักตัวนะครับ ไม่เหมือนปลาดุกเรานะครับเพื่อนๆปลาดุกนี่โอ้ยเอามานี่ตายไปเกือบร้อยนะครับ ในช่วง7วันแรกตอนนี้ ปลาหมอของเรา ก็จะเข้าขวบ7วันแล้ว นะครับ ยังไม่มีการตายเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ กิน ถือว่ากินเก่งนะครับเพื่อนๆขนาดเปลี่ยนชนิดอาหารนะครับ รอบแรกนี่ผมจะให้เป็นอาหารปลาดุกแช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำแล้วก็มาโยนลงบ่อรอบที่2ถึงจะเป็น อาหารลูกอ๊อดนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาย้อนกลับเข้ามาที่ บ่อของ บ่ออนุบาลหอยปังกันบ้างครับเพื่อนๆคลิปนี้มีอะไรแปลกๆเด็ดๆมาฝากอีกแล้วนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับภาษาบ้านผมเขาเอ่นว่า ผักตำลึงป่าครับแต่ภาษากลางเขาเรียกว่ากระทกรกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากระทกรกนะครับแต่ถ้าบักกระทกรกบ้านผมกับบักเสาวรสนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ทำไมชื่อมันแตกต่างกันอย่างนี้พูดสลับกันไปสลับกันมาระหว่าง ภาษาอีสานกับภาษากลางนะครับเพื่อนๆ เขางงเด้อันนี้เขาเอื้อนนะครับ อันนี้ภาษากลางถ้าเราไปคีย์ใน Google นะครับเขาก็จะเรียกว่า กระทกรกนะครับ ที่เอามาให้หอยกินนะครับ คลิปนี้เราจะทำการเทียบระหว่างนะครับกระทกรก หรือว่าผักตำลึงป่านั่นแหละนะครับ เทียบกันกับ ใบผงชูรสนะครับเพื่อนๆเราจะมาเทียบกันดูนะครับว่า หอยนะครับหอยจะชอบไหม สำหรับใบกระทกรกหรือว่าใบผักตำลึงป่านี่แหละ นะครับผักตำลึงป่านี่ก็จะเป็น ลูกกลมๆนะครับถ้าตำลึงบ้านนะครับก็จะเป็นลูกเหมือนแตงกวานะครับ นี่นะครับ มาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับหนึ่งคืนผ่านไปน้ำแดงจืดคืนครับพี่น้องน้ำขี้วัวขี้ควายนะครับคิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กน้อยไถนาฮุดบ่น้อพี่น้องนะครับ นี่แต่สมัยก่อนนะครับไปไร่ไปนาน้ำก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่า ในน้ำนะครับมีการเอาฝุ่นเอาขี้วัวขี้ควายไปใส่ ท้องไร่ปลายนานะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นน้ำแดงจืดคืนแบบนี้แหละนะครับ อันนี้ นะครับก็เอามาลงนะครับเพราะว่า แหนแดงนี่จะกินอาหารก็คือเป็นเกี่ยวกับ ในส่วนของ อาหารก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับเพื่อนๆเป็นปุ๋ยคอกก็จะ กินปุ๋ยนี่แหละนะครับอันนี้นะครับย้อนกลับมาที่บ่ออนุบาล2บ้างนะครับเพื่อนๆไม่ได้ ลงคลิปไปนานแล้วนะครับอันนี้เป็นบ่ออนุบาลหอยปังบ่อที่2นะครับก็2เดือนกว่านะครับ2เดือนนะครับ ก็จะประมาณนี้2เดือนกว่าๆนะครับ ตัวหอยก็เป็น ลักษณะ คล้ายๆกับว่าโอ้ยถ้าเป็นอันนี้ก็จะเข้าป.5 ป.6 แล้วแหละนะครับไม่ใช่อนุบาลแล้วนะครับ ก็ตัวโตนะครับโตกว่าหัว โตกว่าหัวนิ้วแม่มือผมแล้วนะครับหรือว่าโตกว่านิ้วโป้งแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นบางส่วนเด้อไม่ใช่ว่าโตเท่าเสมอกันทุกตัวนะครับ เป็นแค่บางตัวครับเพื่อนๆ บางตัวก็เพิ่งจะฟักเหมือนกันนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับเพื่อนๆในบ่อของเราก็จะมี หลายขนาดนะครับของตัวหอยนะครับเพราะว่าหอยจะฟักไม่พร้อมกันทุกฟองหรอกนะครับ ต่อให้ฟักพร้อมกันในฟองเดียวกันในรังเดียวกันนะครับเพื่อนๆก็ใช่ว่าจะสมบูรณ์เท่ากันทุกตัวนะครับบางตัวกินเก่งก็โตเร็วบางตัว กินไม่เก่งก็ผอมอยู่อย่างนั้นแหละนะครับก็เหมือนคนนั่นแหละครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นไข่นะครับเมื่อกี้นะครับ ฟักใกล้จะหมดแล้วนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นแวบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ นะครับ นี่บางส่วนก็ เพิ่งกำลังหัดเดินหัดออกจาก รังมานะครับเพื่อนๆก็มาเกาะอยู่ตาม กิ่งไม้เอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่หอยปังนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็น ตูดแหลมๆปากยาวๆนี่เป็นหอยคันนะครับเพื่อนๆเก็บออกนะครับ ยางของหอยคันนี่เป็นอันตรายต่อตัวเรานะครับเพื่อนๆ ถ้าใครไปโดนน้ำลายของหอยปังนี่คนแพ้นะครับเป็นผื่นเป็นตุ่มเกาไปเกามาก็เป็นแผลเป็นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับคันนะครับเพื่อนๆนะครับคันตามเนื้อตามตัวเลยนะถ้าโดนยางหรือว่าโดนน้ำลายของเขานะครับเพื่อนๆ ถ้าเจอให้รีบเอาออกเลยอย่าให้เขาขยายพันธุ์ได้นะครับ พยายามให้มีในบ่อน้อยที่สุดนะครับ เพื่อนๆถามว่าหอยคันมาจากไหนมาได้ไงนะครับเพื่อนๆ หอยคันก็ติดมากับรากจอกรากแหน รากผักตบชวาที่เราเอามาลงในบ่อเรานี่แหละนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือที่มาที่ไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวโตเต็มที่เขา ก็ขนาดเท่าหลอดดูดกาแฟเราเนี่ยนะครับตัวโตเต็มที่นะครับ ดังนั้นไม่ต้องถามถึงลูกเขาจะตัวเล็กขนาดไหนนะครับขนาดเราว่า ลูกของหอย เชอรี่เล็กแล้วนะครับ ผมว่าของ หอยคันนี่เล็กกว่าอีกนะครับเพื่อนๆนะครับ อ้าวนะครับสองตัวเมื่อกี้นะครับเก็บไปไม่หมดนะครับ เก็บไปไม่หมดนี้สองตัวนี้หลงเหลือ รอดชีวิตจากหอยทั้งหมด100ตัวที่เอามาเลี้ยงนะครับเพื่อนๆที่ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ส่วนหนึ่งผมได้ เก็บออกไปกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเอาไปลงใน บ่อ ปลาหมอนะครับดีแล้วบ่ว่าหมอป่านะครับเมื่อกี้เนี่ยเห็นบ่ล่ะเว้าเกือบเว้าผิดแล้วพี่น้องนะครับเอาไปลงในบ่อปลาหมอแล้วนะครับเมื่อวานนะครับ เมื่อกี้ก็ไปให้อาหารมาแล้วนะครับ เหลือ 2-3 ตัวนี่นะครับก็คงต้องย้ายออกไป ไปไว้ที่เดียวกันนะครับไปไว้ในบ่อปลาหมอนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะคัดขนาดของหอยแล้วช่วงนี้นะครับ เพราะว่าหอยโตไม่เท่ากันนะครับ หอยมีหลายขนาดซะเหลือเกิน นะครับเพื่อนๆ มีเยอะเกินนะครับ ไอตัวเล็กก็เล็กเกินไอตัวใหญ่ก็จะกินตัวเล็กละทีนี้นะครับ ก็ต้องทำการจับแยกนะครับเพื่อนๆถ้าไม่แยกไม่ได้แล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงช่วงเย็นแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะมาดูปฏิกิริยาที่เราเอากระทกรก หรือว่าผักตำลึงป่านี่แหละมาลงในบ่อหอยคู่กันกับ ใบผงชูรสนะครับเพื่อนๆ เราจะมาดูว่าหอยจะกินอะไรนะครับในสองอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ หอยจะเลือกกินใบผงชูรสหรือ ใบกระทกรกนะครับกระทกรกอันนี้ บ้านผมเอิ้นผักตำมิ้นครับพี่น้องหรือว่าผักตำลึงป่านี่แหละ นะครับ เอาเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ หอยจะเลือกกินอะไรนะครับระหว่างใบผงชูรสกับ ใบตำลึงป่าหรือว่ากระทกรกนะครับตามภาษากลางนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมนะครับก็ออกมากินตามปกตินั่นแหละนะครับ ก็ออกมากินตามปกตินะครับนี่ นะครับเอาของแปลกมาให้กินนะครับเอาของแปลกมาให้กิน นะครับ เชื่อได้เลยครับว่ากินแล้วไม่ตายแน่นอนครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า ตำลึงพวกนี้หรือว่ากระทกรกนี้คนก็กินได้ นะครับคนกินได้สัตว์ก็ต้องกินได้นะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมนะครับก็ออกมากินตามปกติเรานี่แหละนะครับแต่อาจจะ ยังไม่ถูกปากถูกใจเหมือนกันกับ ใบผงชูรสสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็สูสีนะครับเพื่อนๆสูสีกันอยู่ด้วยนี่นะครับเอานะครับ คลิปนี้นะครับก็ คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับ นะครับ สำหรับ การให้อาหารหอยปังด้วย ใบกะทกรกนะครับเอานะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ